สวัสดีครับผมจะมาแนะนำแอปที่ช่วยเราได้นะครับ เวลาคนเรานะครับ ไปเที่ยวอะไรนี่ครับ โทรศัพท์ตกหายมือถือตกหายนะครับ ผมก็จะบอกวิธี สอหามันแบบละเอียดนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มเข้าไปในแอปนะครับ แอปตัวนี้นะครับ หาอุปกรณ์นะครับ หาอุปกรณ์ เพราะว่าสมมุติว่าตัวนี้แหละครับ เราไปนั่งที่นู่นที่นี่นะครับ หรือว่าไปแอลที่นู่นที่นี่นะครับ โทรศัพท์ก็เลยตกหายนะครับ แต่ว่าเรามีรหัสผ่านแล้วก็ Gmail ของเราเรียบร้อยนะครับ ในเครื่องตัวนั้นนะครับ เราก็มีแอปตัวนี้ไว้นะครับ แต่ว่าทางเพื่อนๆเขานะครับลืมใส่แอปตัวนี้ไว้นะครับ จากวันนี้ต่อไป เพื่อนๆครับ เอาแอปตัวนี้ดาวน์โหลดไว้ในเครื่องมือถือของเพื่อนๆนะครับ เพื่อ จะให้ความปลอดภัยที่จะช่วยเราเวลาเราลืมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะสามารถช่วยเราได้ ใน 80% นะครับ เนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ มาหน้านี้เลยครับ เราก็ใส่รหัสของเรานะครับ ที่เป็นรหัสมือถือที่หายนั่นนะครับ ที่เราไปเอามือถือหายนะครับ ถ้าเราจำได้รหัสผ่านและ Gmail นะครับ เราต้องใส่นะครับ ไม่ใช่เครื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องอีกเครื่องครับ เครื่องที่หายไปจากเรานั่นนะครับ แต่เราต้องจำได้รหัสผ่านนะครับ กับ Gmail นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปช่องบนนี้ครับ นี่ครับ ใส่ไปช่องนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ช่องข้างล่างนะครับ มันเป็นช่องที่สามารถลงชื่อเข้าไปใช้นะครับ ในสถานะ ผู้ไม่ยินนะครับ เราลงตัวข้างบนนี้ครับ จะเป็นคำเนินการต่อ ในนามของวินนะครับ สมมติว่า Gmail เราเนาะ เป็นวินตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ วินนะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ที่ตรงกับบัญชีที่เป็น วินนี่นะครับ ที่เป็นรหัสผ่านของ Gmail วินนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะไปเห็นใน GPS นะครับ ในแผนที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ตัวนี้มาอยู่กับผมตอนนี้นะครับ โทรศัพท์ของผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้นะครับ สมมติว่ามันอยู่หลายร้อยกิโลหลายกิโลมันก็จะสามารถหา มันจะมีทางบอกให้เข้าไปนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับแอปตัวนี้นะครับ นี่ครับ ชื่อที่อยู่ครับ ที่อยู่ผมเนี่ยครับ <laughs> โรงเรียนต้นแก้วนะครับ ผมอยู่ในโรงเรียนต้นแก้วนะครับ ผมก็เลยเอาตรงนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเขาลองไปใช้นะครับ แอปตรงนี้ดีมากเลยครับเพื่อน เพื่อนไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามีแอปตรงนี้ไว้ในมือถือ มันก็คือว่าปลอดภัยดีนะครับ ตอนนี้ถ้าโทรศัพท์เราหายนะครับ เราก็ไปหามันใกล้แล้วครับ ตอนนี้สมมุติว่ามันอยู่ตามตรงนี้นะครับ เราไปใกล้ประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ เราก็จะสามารถได้ยินเสียงมันได้ เราก็เล่นเสียงไปเลยครับ เราก็จะเจอเลยครับ เล่นเสียงตรงนี้ครับเพื่อน เล่นเสียงตรงนี้ นี่ครับ ตรงว่าเล่นเสียงนะครับ เล่นตรงนี้เลยครับ เราก็จะสามารถเจอมันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ ว่ามันแน่นอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนบางคนจะว่านะครับ กว่ามันไม่แน่ครับ เพื่อนลองเล่นดูนะครับ เล่นเสียงนะครับ เนี่ย นี่ครับ เสียงดังเลยครับ <laughs> หยุดเสียงนะครับ เราก็เจอมันได้แล้วครับ เสียงมันดังมากเลยครับเพื่อน นี่ครับ ตัวข้างล่างครับ อ๋อ ผมจะแนะนำตัวข้างบน 3 ตีจุด 3 จุดข้างบนด้านขวามือนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเราเข้าไปนะครับ เราจะใส่ชื่อที่เราจำได้ครับ ว่าเป็นอุปกรณ์ของเราจริงหรือเปล่านะครับ เวลาไปหานะครับ อย่างของผมนะครับ ผมจะใส่นุนะนะครับ เพื่อผมจะจำได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เราใส่ชื่อตรงนี้แหละครับ เนี่ย เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ครับ เราก็ใส่ชื่อตรงนี้แหละครับ สมมติว่าเราใส่ชื่อตรงนี้เนาะ O O O นะครับ มันก็จะออกมา O เหมือนกันนะครับ นะครับ ที่เป็นนู่นน่ะจะออกมาเป็น O นะครับ เป็นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ทำให้อุปกรณ์นะปลอดภัยนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกให้เราใส่ข้อความล็อกหน้าจอนะครับ แต่ไม่บังคับนะครับ หรือเราใส่ก็ได้ครับ ไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ตรงนี้เราต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ สมมติว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราเป็นอันนี้นะครับ เพื่อนๆครับ แต่ผมจะใส่แค่ 00 ก็พอแล้วครับ ผมเอาโทรศัพท์ไปใส่เลยครับ เวลาไปหาอะไรเนี่ยครับ เวลามันหายอะไรเนี่ยครับ บางคนไม่อยากจะให้คืน แต่มันไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครนะครับ อย่างผมตอนนี้นะครับ ผมไปซอกหาโทรศัพท์ผมไม่เจอเลยครับ แต่ผมจะทำไงวะนะครับ ผมก็จะใส่รหัสตรงนี้นะครับ ใส่เบอร์โทรโทรศัพท์ของผมนะครับ ถ้ามีใครไปเห็นนะครับ ไปเจอนะครับ เขาก็ ก่อนที่เขาจะเปิดเครื่อง เขาก็ต้องโทรมาหาเรานะครับ เขาถึงที่สามารถจะเข้าในเครื่องมือถือนั้นได้นะครับ นี่เราก็ใส่แบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ครับ เพื่อนๆเขาต้องใส่เบอร์โทรนะครับ <laughs> อย่าใส่ตามผมนะครับ โทรไปหานะครับ ถ้าเราไม่โทรไปหามัน มันก็ไม่สามารถจะเปิดเครื่องให้เรานะครับ ตัวนี้ครับ กดเลยไม่ได้นะครับ ต้องโทรอย่างเดียวนะครับ เราถึงสามารถที่จะเปิดเครื่องตัวนี้ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเรากดโทรปุ๊บนะครับ โทรหาเจ้าของนะครับ เนี่ย ปุ๊บเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าใส่ เราต้องใส่ไว้เบอร์ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์มือเดียวนะครับ ถ้ามีสองอันนี้ มันจะไม่ได้สามารถโทรได้ครับ มันต้องไปเลือกว่าซิม 1 หรือซิม 2 นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เอาตามนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตอนนี้เราก็สำเร็จแล้วนะครับ จบแล้วครับ มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ
ดูคลิปของผมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ